อุ้ย
โอ้โห
ต้องคัดกรองคนดีๆ
กูต้องตายดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ดำมา
นี่คืออันนี้คืออะไร เอ้ยเผาศพอ๋อเผาศพ
ต้องมีเผา
อ๋อไอ้เผาศพเผาศพ
ต้องมีเผาศพด้วย
คือเราจะรับศพมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้สิ เอ้ย
เดี๋ยว โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วโรงพยาบาลไม่มีเสียงเพลงพัดไอ้เหี้ย
โอ้ย
กิบกิบ เอามา
โอ้ย เราว่าเราต้องรับคนดีๆแล้วแหละกูเข็ดมากเลยไอ้เหี้ย
อี อ๋ออ๋ออ๋อมีเหลือแล้ว
กูเข็ดไอ้เหี้ย โดนรับไอ้55นั่นห้านั่นแน่เลย มันก็ยังมีชีวิตอยู่นี่หว่า
อ๋ออะไรวะแก๊ป แก๊ปวิตอะไรฟอกอ๋อวิตามิน
มันก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
มันบอกให้เอาวิตามินไปให้เขานี่
นั่นไหนวิตามินอ๋อเนี่ย
เนี่ยวิตามิน
แล้วกินยัง
อุ้ย
ตรงมึงตกใจกันนะ
เออ โอ้โหแม่งโคตรยากเลย
<laughs> อะไร ต้องทำอะไรอ่ะ เอามีไอ้
ปฏิ ป ปฏิเสธ
อ๋อ
superior staff กิฟวิตามินทูให้แล้วก็อะไรวะมีผีด้วยอ่ะเอาเข้าไป
ไอ้นี่เปล่าไอ้เนี่ยไอ้นี่ไงอะไรเจ้า
อ๋อต้องมาให้อ๋อต้องมาให้วิตามินเติมเลือดไอ้ที่นี่เรื่อย
โอ้โหแล้วหมอไปไหน
ๆอ๋อไม่ อื้อหือ
โอ้โห แล้วแวหมอ เรามีกี่จุด มันมีกี่จุด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเครื่องปั่นไฟก็ต้องดูโอ้โห
คนก็ต้องรับ มีรับคนไหม
ห้องนี้อยู่ไหนวะ มีมันต้องปฏิเสธโอ้เฮียแล้วกูไม่ทันอ่านเลยไอ้เฮีย
นับบึ้งอ่ะไป เอา เอา
<laughs> เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ตัวไหนเนี่ย ไอ้เชี่ยมันต้องแบ่งหน้าที่กันอ่ะมันอยู่กระจุกไม่ได้ เดี๋ยวกูอยู่รับคนปะแล้วมึงไป
ได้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  เดี๋ยวกูยัดวิตามินเดี๋ยวกูยัดวิตามินซีพวกนี้เอง
มึงออกไปเลยไอ้เหี้ยแม่งเป็นคนลอยได้เหมือนผีเลยแต่ หรือวะ Hey there, it's not going on
ทำไมต้องมานั่งดูแลคนป่วย
เนี่ยหน้าแม่งไม่ให้เลยหน้ามึงแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยมีคนป่วยอยู่หกห้องอ่ะพัดไอ้เหี้ย
โอเค เฮ้ย นั่นมึงปะ
อะไรอะไร
ใครอะ
นั่นมึงนั่นมึงอะไร
อะไรอะ
กูอยู่ห้องนี้อยู่เลย
เฮ้ย อะไรวะหมอเหรอ ใครวะ
อ๋อกูให้มันเข้าไปคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อคนเข้ามาไอ้กูตกใจ คิดว่าผีมาไอ้เชี่ย โนทุกคนครับ เป็นยามรักษาความปลอดภัยที่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก แม่งทำแทนหมอทุกอย่างเลยเฮ้ย เฝ้าก็ต้องเฝ้า ยาก็ต้องให้ผู้ป่วย
เอ้ยมึงมาบ่นที่อะไรกูฟังเนี่ยนี่
อันนี้ส่งหมอ นะ แล้วรับ10 คน
ไอ้เหี้ยแม่ง ให้รับ12คนรับไปแค่2คนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็รับมั่วแม่งเลย
เฮ้ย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 มึงทำอะไรเนี่ยมึงรับใครมาเนี่ย
ทำไม เอานะ
มันเดินมั่ว แล้ว
แม่นอันนั้นจริงว่าเลย
ทำไมพวกนี้มันเดี๋ยว ทำไม
มันบอกโอ้มันบอกว่ามันไม่อยากทำงานเฮ้ยแต่ทำไมคอมันพับ
อะไร
เอ้ยเชี่ยไม่ใช่มันเป็นปกติไอ้เหี้ยคอมันกระตุกคอมันกระตุก
เออไม่
มัน
ไอ้พวกนี้ไอ้อะไรวะ ไอ้
เฮ้ย this is my first day
เฮ้ย ไอ้
on
พวกคนไข้มันลดเยอะจังเลยมันลดไปจังอะ
อะไร ไอ้เหี้ยหรือว่ากูปล่อยให้ไอ้นี่เข้าไปวะ
ไอ้ลดไปวะ เฮ้ยปกติจะลดแค่1หลอดไม่นี่ลด2หลอด
เฮ้ย เอ้ยไอ้ที่นี่มันบอกว่า มันนี่มันเป็นวันแรกของฉันฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะช่วยชีวิตผู้คนเอาไงดีวะ
เฮ้ยวันแรกอะเอามาดิ
เหี้ยไปเข้าไป
อย่าพลาดด้วยกันไอ้หนุ่ม
เอาไอ้ที่นี่แขนขาหายนี่ออกไปเลยไม่ให้เข้า
เฮ้ยมึงรักษาใครได้วะ เอ้ยแต่ถ้าเราเอารับบุคลากรดีมาอาจ
หรือว่าหรือว่าไอ้คนอุ้ย
เฮ้ยมึงลืมไอ้นี่ใช่ไหม
อ๋อ โทษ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 
กูก็ไม่ได้ไปไอ้นี่ให้มึงด้วย หมดแต่รักษาคนไข้เนี่ย
โอเคโอเคเต็มแล้วเต็มแล้ว
เก๋ เอ้ยแต่เหมือนมึงรับคนปกติมานี่อะไรวะ
Hello
ไอ้พวกนี้ก็ชีวิตยืนยาวขึ้นเยอะเลยนะ
I work here มันบอกว่าเออมันทำงานนี่ได้2 วันแล้วฉันพร้อมแล้วไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ มันงานได้2 วันแล้ว กี่โมงบอกว่าเนี่ย แต่ไปเลยให้มันเข้ามา
โอเค <laughs> กูเพิ่งยามวันนี้เหี้ยกูจำหน้าไม่ได้
จบมาจากโรงเรียนหมอ
เฮ้ยเย็ดเคเอาว่ะ
ออยเชียโซเวีย พวกเรายอมรับ เอาไอ้เหี้ยมันบอกว่าพวกเรายอมรับในการใช้ ChatGPT การทำงานใช่ไหม
ดี
โคตรเหี้ยเลยแต่โอเค มันไม่อยากทำงาน
ก็ไม่ต้องเข้า
งั้นมึงก็ไม่ต้องทำออกไป
<laughs>
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมึงก็ไม่ต้องทำออกไป เฮ้ยเจม อะไรนี่โจเซฟ โอ้ยพร้อมที่จะช่วยคนยังเพราะฉันพร้อมแล้ว
เอ้ย
ไปเลย
มึงรีบ โอ้
โอ้ยโวน นี่โวน
โอ้ย โอ้
เออ
โอ้ว้าวคือสองโอ้ โอ้ โอ้ การค้นหาบุคลากรฉันจะ มันเหนื่อยเหลือเกิน
อุ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ยัง
ชี้
ทุบกระจกดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูไม่ก็ตกใจไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยนี่กลับโอ้ยที่จบมาจากโรงเรียนหมอไปเข้าไป
เอ้ยโรงเรียนหมอที่ไหนวะจุฬาเปล่า
ไอ้เหี้ยขี้โม้ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ถามว่าที่นี่มันใช้ ChatGPT ทำงานอยู่หรือเปล่าเลยมันขี้โม้ไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
เออหรือว่ามันขี้โม้วะไอ้เหี้ยถ้ามันเก่งจริงมันจะใช้ ChatGPT ทำไมวะ
เออ ไอ้สัส
ที่หายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เนี่ย to check bed in the world
ไอ้ฟุกไอ้เหี้ยฟุก
อะไร
เลือดไหลเป็นน้ำเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าจริงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย หยุด หยุด เฮ้ย
ไอ้เหี้ย สวยแล้ว
อุ้ยเลือดไหลเป็นน้ำจริงล่ะรถเยอะมาก
อ๋อมึงพร้อมที่ช่วยคนแล้วเอาไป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 
ไปไปไปช่วยกูช่วยกู
ไอ้เหี้ยไอ้ห่าแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยถ้ามันเก่งจริงมันจะใช้ ChatGPT ทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงไม่ต้องการทำงานแล้วมึงก็กลับบ้านไปมึงอะ ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์หลอกกูจบมาจากเรียนหมอ
จะใช้ ChatGPT
แล้วที่นี่ใช้ ChatGPT ทำงานไหมไอ้เหี้ยถามหาแม่มึงไงไอ้สัตว์ มึงเก่งจริงมึงถามหาพ่อมึงไง ChatGPT โอ้ยทำงาน2 วันแล้วไปเลยเหี้ยนี่คือวันที่3ของมึงไป ไอ้เหี้ยถ้าหัวหน้าอยู่นี่ป่านนี้กูให้หัวหน้าคุยแล้วพวกกูไปให้เลือดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็จริง
มาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยฉันโอ้ยชิแมนจะไม่เชื่อฉันจบมาจากโรงเรียนหมอควยอะไรใช้ ChatGPT เหี้ย
เออ
กลับบ้านไปมึงอ่ะไอ้เด็กเหี้ยหลอกกูไอ้สัส
หรอ
เออหรือว่าที่รถคืนแรกตอนนั้นมันรถเร็วเพราะกูรับไอ้เหี้ย ChatGPT ได้มาว่าไอ้นั่น ตอนนิ่งควยเลยนี่มันตอนกลางคืน
มอร์นิ่งเกินเลย
วันนี้ออกไปแม่มาเฮียพูดอะไรแปลก
ไอ
เอ้ยนี่คือโอ้โห วันแรกที่ได้ช่วยแต่หน้ามึงอย่างเหี้ยและไอ้หน้าแบบนี้แหละที่ชอบทุบกระจกไอ้เหี้ย
อะไร
เออ กูไม่ง ตกใจทุกรอบเลย โอ้เหี้ยออกไปแม่มาคุยพูดคุยอะไรแม่ไม่ เออ แค่คัดกรองคนไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยนะ
ไอ้เอ้ย
แม่งโคตรจิตวิทยาเลยเกมคุยเลยนะ My first day โอ้ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะช่วยผู้คน ไป เดี๋ยวมึงจะหน้าบึ้งตึงนิดหน่อยแต่ก็โอเค
ไหนวะ
กูรู้ว่ามึงเครียดมาทั้งวันเพราะนี่มันคือตอนกลางคืนมึงควรอยากมึงอยากนอนกูรู้แม่งหมายและไอ้เจี๊ยจัด GPT ออกไป
ไอ้เหี้ยใจดีดีแม่งเหลือ
ไอ้คนเดียวไอ้คนเดียว
คนเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยตาตายิ้มแล้วแต่ถามว่า ChatGPT ทำงานไหมออกไป
เฮ้ย
ออกไปออกไป กูไล่เลยกูไล่
เฮ้ย เฮ้ยฟังไปมั้ง
ไล่ โอ้โห
พวกพี่มา
โอ้โหแล้วเป็นลอยลอยมาตก ไอ้คนที่กูจ้างมันไปไหนหมดแล้วอะ ห้องไหนตายอะ
ห้องท้ายสุดห้องท้ายสุดห้องท้ายสุด
โอ้โห
ห้องท้ายสุดห้องท้ายสุด ไปเผาศพมัน ท้ายสุด
เฮ้ย
เหี้ย น่ากลัวจัดไอ้สัสไอ้เหี้ย น่ากลัวมาก นั่นแหละไม่ ไปอีกหน้าเขาตรงไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เอาต
ไหนอะ
เอาอีกห้องนึงไป ไม่ใช่ตรงไปไม่ใช่ เอ้ยพวกผีมา ห้องนี้แหละห้องนี้ ห้องนี้แค่นี้นะ โอ้ ไปรับคน รับเลย
โอ้ยเหี้ย รับเหี้ยอะไรหน้ามันโง่ขนาดนี้
เอ้า ไม่นะ เอ้ยไปให้ยาด้วยให้ยาด้วย
โอ้ยมากูโอ้ กู มึงรีบมาดิเดี๋ยวกูรับให้จบไปไอ้สัตว์ รีบมาดิ ยางแตกยางแตก ไอ้โอ้ย
ไปหลบในกล่องก่อนไปหลบในกล่องก่อนไปหลบในกล่องก่อน
ไปไปเลย
หลบเลย ไอ้พวก
โอ้ยกู
เชี่ย
โอ้ย
น่ากลัวมากไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมากมึงไอ้เหี้ย
โอ้ยกู โอ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหวเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ย
โอ้ยกู โอ้ยกูไม่ไหวแล้วจบได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว
กูจำได้ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวพวกผมไม่ไหวจริงๆ
โอ้
โอ้
ย
ย โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องคุยไอ้เหี้ยโอ้กูเหนื่อยมากเลย
โอเคโอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับคือ
อืม เออ
มันน่ากลัวจริงๆครับน่ากลัวมากถ้าคุณมาเล่นเองมันจะน่ากลัวมากผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอย่าลืมมาเล่นล่ะเชื่อผมแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
นี่รับไปเลยเออเหี้ย